สวัสดีครับทุกคนก็วันนี้นะครับมาอยู่กับพี่อีกแล้วนะครับ วันนี้พี่จะมาแจกบัตร True Money นะครับก็น้องๆที่เข้ามาใหม่นะครับ ก็ฝากติดตามเอาไว้ด้วยนะครับ ช่องพี่นี่แจกเงินล้นหลามจริงๆนะครับ แจกทุกอย่างเลยนะครับ แจกเงินแจกบัตร True Money นะครับ แจกหลายอย่างเลยนะครับ แล้วก็วันนี้พี่จะมาแจกบัตร True Money หนึ่งใบนะครับ จากคลิปที่แล้วพี่แจกสองใบ แต่ว่าวันนี้พี่จะมาแจกใบหนึ่งนะครับ แต่ว่าราคาคือสูงมากนะครับ มันเยอะนะครับ แต่ว่าพี่ไม่บอกนะครับ ถ้าใครได้แต่ถ้าใครได้นะครับ ก็มาบอกพี่ด้วยนะครับ พี่จะได้รู้นะครับ ห้ามหาย มีหลายคลิปเลยที่พี่แจกแล้วก็หายนะครับ โอเค พี่แจกจริงๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็วันนี้ถ้าใครได้นะครับ คอมเมนต์ด้วยนะครับ หรือว่าถ้าไม่คอมเมนต์นะครับ ก็ทักมาหาพี่ได้นะครับ ทักมาบอกว่าได้นะครับ โอเคไหมครับ แล้วก็น้องๆนะครับที่เข้ามากันใหม่นะครับ ฝากติดตามเอาไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปที่แจกเงินแบบนี้นะครับ เพราะว่าพี่ทำมาเพื่อน้องๆโดยเฉพาะเลยนะครับ วันนี้พี่ทำคอนเทนต์แบบนี้พี่ก็จะทำไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าน้องๆชอบแล้วก็น้องๆได้เงินไปเรียนด้วยนะครับ ได้เงินไปซื้อของไปซื้อนู่นซื้อนี่นะครับ ตามที่น้องๆต้องการนะครับ พี่อยากจะทำให้นะครับ โอเค เราพูดกันเยอะมากแล้วนะครับ ไปหากันเลยนะครับ น้องๆนะครับ โอเคครับ ไปหากันเลยนะครับ มันอยู่ในคลิปนี้แหละนะครับ มันไม่หายไปไหนนะครับ โอเคครับ ใครได้บอกพี่ด้วย โอเคนะครับ เดี๋ยวพี่จะดูว่าใครได้นะครับ รอ รอดูกัน เดี๋ยวพี่จะเล่นโทรศัพท์รอนะครับ ตามคลิปที่แล้วเลยนะครับ อืม หาเจอยังครับทุกคน โอ้ โอ้ อืมอืมอืมเปิดเพลงดีไหมเนี่ยทุกคน เน็ตมันไม่ค่อยดีนะทุกคน หาเจอยังครับทุกคน ถ้าหาเจอแล้วเอาไปเติมเลยนะครับ ตอนนี้เลยด่วนนะครับ เอาไปเติมตอนนี้ใครเติมได้คือดีนะครับ ใครเติมได้คือได้ก่อนเลยนะครับจริงๆพี่ก็อยากมีลูกน้องนะครับ โอเค ไป สำหรับคลิปนี้นะ ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปน้องๆหาไม่เจอนะครับ เอาคลิปสั้นๆดีกว่านะครับ เพราะว่า คลิปสั้นๆเนี่ยอาจจะทำให้น้องๆหาได้เร็วนะครับ แล้วก็เจอง่ายนะครับ ก็เดี๋ยวทำคลิปประมาณนี้ดีกว่านะครับ เพราะว่ามันยาวเกินไปเดี๋ยวน้องๆหาไม่เจอนะครับ ก็ท้ายนี้นะครับ ก็ขอบคุณน้องๆที่โดเนทเข้ามากันเยอะมากนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ โอเคครับ ฝากติดตามมาไว้ด้วยนะครับ กดกระดิ่งด้วยนะครับ โอเค